สวัสดีนะคะ อยู่กับเรานะคะในช่องแม่กำไร Family นะคะ นี่ก็ฝึกแม่พังนะคะ ใส่แยงอีกแล้วนะคะเราต้องฝึกซ้อมเรื่อยๆนะคะ ทุกวัน
แขก
แต่การเดินก็ยังปกติอยู่นะคะ เดินเร็วเหมือนเดิม
แขก
ดูเขียข้างหลัง
ยังได้แยงเป็นอย่างไรนั่นมองอะไรมันใหญ่ปะ
อันเย็บหนาแห้ง
ฮะ
เย็บไปหนาแห้ง
โอ้ย
ไปแล้วนะคะนู่น แต่ยังไม่ได้ใส่ชุดนะคะ เอาชุดมาแล้วแต่ยังไม่ได้ใส่นะคะ เป็นชุดเก่านะคะ ของ พลายงามนะคะ ก็จะไปซื้อเชือกนะคะ เชือกคอกับเชือกท้ายนะคะ เชือกหางนะคะ อีกนะคะ นี่ก็ฝึกเดินฝึกซ้อมไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ไปแล้วนู่น ก็ตามถนนเรื่อยๆนะคะนี่ จอดแวะนะคะ ที่ที่เคยแวะ มีกองเชียร์เยอะเหลือเกินนะแม่กำไรนี่จะตื่นตอนไหนไม่รู้ <laughs> กองเชียร์เยอะ
แขก KP ครับแขก KP ตั้งตรง
<laughs> แวะกินก่อนนะคะตอนนี้เติมพลัง อันนี้ก็มาในถนน ระหว่างทางเลยนะคะ แวะกิน กอไผ่ก่อน
เอ๊ะหอมไหม
อร่อยไหมแม่กำไร
โอ้ย
ฝึกให้แบบว่าคุ้นชินเนาะ <laughs> เพราะว่าไม่เคยใส่ก็นานแล้วนะคะ ฝึกให้คุ้นชินนะคะ
นานๆจะได้ใส่เงียงครับออกมานอกอย่างนี้ก็ ลองดูครับลองดู การเดินการอะไรก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ ยังไม่ช้าและไม่เร็วเท่าไหร่นะครับ
นู่นมีการสัมผัสหลังอีก <laughs>
เดี๋ยว มันเครื่องทรงยังไม่ครบครับ ยังขาดพรมอยู่นะครับ
ยังขาดพรมแล้วก็เชือ
พรมยังไม่พอนะครับพรมที่
กคอนะคะ แล้วก็เชือกหลังนะคะ
ยังไม่พอนะครับ แล้วก็เอาแบบคร่าวๆก่อนนะครับ พอ
ฝึกไปเรื่อยๆก่อนนะคะ
ไปได้ก่อนนะครับ พอใส่ได้ไปได้ก่อนนะครับ เพราะว่ายัง ทันได้ไปหานะครับ ยังทันได้ไปหาดูนะครับ ว่า อยู่ทางไหนเขามีนะครับ เราก็เลยยังไม่ทันได้ใส่ชุดนะครับ
ก็จะเดินถึงแค่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านคืนนะคะ
เฮ้ย
<laughs> ดูมีการปลอบใจแม่กำไรเคาะหลัง
เป็นยังไงม้วนวะ ฮะ
<laughs>
ฮะ อึดอัด โยกโยกข้างๆไงเนาะ
อึดอัดอึดอัดแบบใด
มันโยกพูด
<laughs> ปล่อยให้กินก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องเดินทางกลับบ้าน
ก็จะกลับแล้วนะครับ
ลูกขับรถกลับเลยนะ อะไรวะ ไปดูดิรถหลังเองเหรอ
อ๋อ ยังไม่อยากกลับยังอยากกิน มาแล้วนะคะ ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะคะ ทางก็เป็นทาง ที่รถสัญจรเยอะนะคะ เพราะว่าช่วงเย็นเนาะรถไป หากับข้าวนะคะ ไปแล้วแม่พัง ไปกันค่ะ มาแล้วนะคะหนู บอดี้การ์ดทางด้านหลังก็มีนะคะ เด็กๆลายล้อม เด็กๆลายล้อมเลยนะคะแม่พัง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ต้องฝึกไว้เนาะ เพราะว่าเราก็ ต้องหา นะคะ เผื่อได้ออกงานกับเขานะคะ จะได้มีรายได้นะคะ มาจุนเจือ ครอบครัวนะคะหนู แวะตลอดทาง ขอเติมพลังก่อน ฝึกไว้เรื่อยๆนะคะ เผื่อได้ออกงานกับเขาบ้าง จะได้มีรายได้นะคะ มาจุนเจือนะคะ <laughs> แข็ง ดูแข็ง
โอยทานเลยโอยทานเลย
<laughs>
เฮ้ยลุงน้อย โอ้ ก่อนเลยบอก
ก่อนเลย บายบายวะ โอ้โหส่ง mini heart อีก
I love you
โอ้ยแม่กำไร <laughs> มาแล้วนะคะใกล้จะถึงบ้านแล้ว
สี่ฟันน้ำนม
<laughs>
สีฟันน้ำนม
ใส่ต่อ บนต่อบอก
ไปแล้วเดินเลยบ้านเสร็จเลยอาตังไม่ได้ลง <laughs> อาตังไม่ได้ลงแท้ๆเสร็จเลย <laughs> อาตังไม่ได้ลง พามากินหญ้าข้างบ้านนะคะก่อนเข้าบ้าน
อาตังไม่ได้ลงเลย
เป็นยังไงบ้างครับ
อยากลง
โอ้ยซ่อมอีกที่เนี่ยก็อยากลงน้ำคน
<laughs> อยากลงแล้วอยากลงแล้ว <laughs> ไม่ต้องลงนอนบนนั่นแหละ
ลงดีกว่า
พ่อลงมือ
นะ
<laughs>
ก็แม่มันย้อนแสง ทำไมมันแสง นี่ขึ้นไหม
ดู
ขึ้นทำไมถึงบ้านแล้ว
เรียกหาคนมาเปลี่ยนแล้ว ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe นะคะให้เราในช่องพังแม่กำไรด้วยนะคะ
เอ้า
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
ดีครับกันว่า ครับ
<laughs> แขกอยากลงแล้วนะบูด สวัสดีค่ะ
บ่ได้ย้อนเด้อ